ดูแลถึงขนาดรู้ว่าคนในครอบครัวรู้ว่าเราชอบกินใบปอผัด
อุ้ยตาย อ่ะรู้อ่ะก็คือจริงๆคือการที่เราจะรักใครเราจะรักเขาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรักและดูแลคนในครอบครัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นรักเขารักครอบครัวเขาครอบครัวเขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่ะใบปอผัด ใช่ เนี่ย
เวลาผัดใบปอก็คือแทนที่ผัดใบปอจะใช้แบบตะหลิวก็
ตะหลิวแล้วช่องเช้งช่องเช้ง
ไม่ก็ใช้ใบปอใช้ตะเกียบคีบทีละใบผัด
มันล้นหัวใจ
หล่นน่ะ แล้วก็แบบบางทีแบบว่าอยากจะกินกับข้าวกลางคืนอะไรเงี้ยอยากกินข้าวนางก็จะทำกับข้าวให้กินตอนตีสองตีสามอะไรเงี้ย
เนี่ย เราหิว
ก็อ้อน
โอ๊ย ขอทริคหน่อยได้ไหมป้าตือว่าเราจะครองคู่กันยังไงยาวนาน20 ปีแล้วเรายังแบบ ไม่ทะเลาะกันแล้วเรายังสามารถพูดถึงกันและกันแล้วยิ้มได้อย่างเงี้ย
คนนี้เป็นคนเดียวที่อยู่ด้วยกันและไม่เคยทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นต่างชาติด้วยหนึ่งนะสองก็คือว่าเขาเป็นคนบอกว่าการเป็นแฟนกันเนี่ยชีวิตเธอชีวิตฉันชีวิตเราชีวิตเธอเธอก็ใช้ชีวิตของเธอไปโดยที่แบบว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกันชีวิตฉันฉันก็ใช้ชีวิตของฉันและชีวิตเราก็มาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขด้วยกันต่างคนต่างอยู่ได้โดยที่บอกว่าเป็นนัดดูหนังแล้วไม่มาก็ไม่โกรธ
ฮะ
นัดกินข้าวไม่มาก็ไม่โกรธติด
ใครไม่ไป
บางทีฉันก็มาบ้างบางทีฉันไม่มาบ้างบางทีเขามาบ้างเขาก็ไม่มาก็ไม่โกรธก็อยู่เดี่ยวได้
เป็นฉันแล้วก็
เผาบ้าน
โอ้แน่นอนอยู่แล้วป้าตือ
<laughs>
เขาเลยเติมพลังชีวิตให้
คือเขาอะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราถ้าพรุ่งนี้เราแบบว่าไม่อยู่ในโลกใบนี้เราก็คุ้มอะ
โอ้ย
จริง
มีโมเมนต์ประทับใจไหม
มี moment ตอนที่คบกันครบ10 ปีเขาก็จะเขียนการ์ดมาใบหนึ่งและในการ์ดเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 3,650 วันที่รู้จักกันไม่มีวันไหนที่ไม่เคยหยุดรักอยู่เลยแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าขอบคุณกับสิ่งที่ดีดีมาด้วยกันตลอดแล้วก็เหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่ไออยากจะ ให้อยู่
เอาเขาให้พักเครื่องเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเหรียญแบบว่าเหรียญกลมๆเล็กๆและในเหรียญน่ะมันมีรูปหัวใจอยู่แล้วเขาบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาอธิษฐานกับเหรียญอันนี้ว่าเขาถ้าเขามีรักแท้เขาจะเอาเหรียญนี้ให้กับคนที่เขารัก
อยู่คือรักแท้ โอ๊ย ป้าตือเอาจริงมีปลายทางไหมเพราะอย่างคนก่อนหน้านี้ป้าตือยังบอกว่ามี plan ว่าจะแต่งงานกัน แบบนั้นไหมที่ว่าอาจจะ
ไม่คิด
อยู่กันไปเรื่อยๆ
อยู่ไปเรื่อยๆถ้าวันนี้ มีความสุขก็อยู่กับวันนี้แล้วความสุขมันก็ต่อยอดของพรุ่งนี้ไปแต่ถ้าวันพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่หรือเขาไม่อยู่ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันคุ้มแล้วว่าเราคิดอย่างนั้นจริงๆเวลาเราคบใครเราก็คบแบบสบายใจอะแพทคือแบบเราคบแล้วเราก็เป็นตัวของเราเองในวันที่เราเหวี่ยงเราก็เหวี่ยงให้เขาเห็นในวันที่เราร้ายเราก็ร้ายให้เขาเห็นในวันที่เราดีเราก็ดีให้เขาเห็นอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้พอดีบอกว่า
ใช่ไหม
นางฟ้าเนาะ
ป้าตือคือนางฟ้าเอาจริง